สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย มาแล้วครับ หนังสือเสียงเล่มหลักเรื่อง Only You เพียงนาย นิยายสุดฮิตของนามปากกานุ และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดใน YouTube ตอนนี้ นิยายคู่รองสุดฟินจากเรื่อง เพียงสบตา ใน YouTube แต่ละ อี พี นั้นมียอดวิวมากถึง หมื่น วิว และมียอดอ่านมากถึง ห้า ล้านวิว มาวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงแล้วครับ และไม่ต้องห่วงเรื่องฉาก เอ็น ซี แอดจัดให้แบบจุกๆ ฟังกันฟินๆ แบบไม่มีการตัดเนื้อหาใดๆออกแน่นอน กับความยาวมากถึง สิบสองชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ค้างคาใจ ไปโหลดเวอร์ชั่นเต็มได้ที่เว็บไซต์ เมป ในราคาสุดแสนจะย่อมเยา และคุ้มค่าแบบสุดๆไปเลยครับ และตอนนี้เองใน เมป อีบุ๊ก หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนาย ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ อัพลงระบบเมปให้ดาวน์โหลดไปได้เพียง สาม ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงขายดีรายวัน ยอดดาวน์โหลดพุ่งแซงหนังสือเสียงทุกเรื่องของทางช่องเรา ซึ่งนั่นเป็นตัวการันตีได้ว่า นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่มีคุณภาพ และเป็นที่ตอบรับจากท่านผู้ฟังมากที่สุด ฉะนั้นรอไม่ได้แล้วครับ เข้าเว็บไปดาวน์โหลดเก็บมาฟังฟินๆได้เลยครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ หัวใจของเชนเต้นแรงมาก เชนไม่เคยรู้สึกประหม่าเท่านี้มาก่อน อาการประหม่าเกิดขึ้นในทั้งที่ตัวเองนั้นอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่ต่อหน้าคนอื่น แต่เชนก็ยังตื่นเต้นหัวใจเต้นแรง เชนทำตัวไม่ถูก จะว่าดีใจก็ดีใจ ที่เห็นเบอร์ของจอนโทรเข้ามา ใจหนึ่งก็อยากจะกดรับใจแทบจะขาด เพราะอยากได้ยินเสียงจอน แต่อีกใจก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับจอนยังไงดี เสียงสั่นมือถือยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เชนมือสั่นไปหมด แต่พอเห็นมือของตัวเองก็นึกถึงมือของจอนขึ้นมา ภาพมือของจอนเมื่อเช้า มันยังคงติดตาของเชนไม่หาย พอนึกได้ดังนั้น เชนก็รีบแตะนิ้วกดรับทันที แต่กลับกลายเป็นว่ากดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถกดรับสายของจอนได้ สัตว์เอ้ย ติดดิวะ เชนกดนิ้วไปที่หน้าจอมือถืออย่างแรง แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบสนอง เมื่อทัชสกรีนมือถือของเชนนั้นไม่สามารถสัมผัสกดได้ รอยแตกร้าวของหน้าจอมือถือทำให้ทัชสกรีนหน้าจอของเชนพัง เชนแทบคลั่งนั่งกดย้ำอยู่อย่างนั้นหลายสิบรอบ จอนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดโทร จอนโทรเข้ามาหาเชนแบบต่อเนื่องโทรติดๆกัน แต่เชนก็ไม่สามารถกดรับได้ เชนนั่งจ้องมองหน้าจอมือถือดูเบอร์จอนอยู่อย่างนั้น โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย อารมณ์ภายในของเชนในตอนนี้มันร้อนรุ่มไปหมด ร่างสูงใจสั่นกระวนกระวายทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งจ้องหน้าจอมือถืออยู่อย่างนั้น จนเชนไม่สามารถนั่งทนอยู่เฉยๆได้ เมื่อสายที่จอนโทรเข้ามา มันมากกว่าสิบสาย และแต่ละสายก็ใช่ว่าจอนจะโทรมาแล้ววาง โทรมาแล้ววาง แต่จอนโทรมาจนสายตัด แล้วก็โทรกลับมาใหม่ สายยังดังอยู่ต่อเนื่องอยู่แบบนั้นไม่มีเว้นช่วง เชนตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องนอนของจอนก่อนจะตรงดิ่งไปยังตู้เสื้อผ้าของตัวเอง แล้วหยิบกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าออกมา เชนเอากล่องนั้นมาเปิดดู ก่อนจะนั่งนับตังค์ที่เก็บเอาไว้ในกล่องใบนี้ ตังค์ทั้งหมดในกล่องนั้นเป็นตังค์ที่เชนเก็บเอาไว้เป็นค่าเทอมของตัวเองและน้องสาว ตังค์ทุกบาททุกสตางค์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่เชนทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนทั้งนั้น เชนนับดูแล้วก็หยิบแบงค์พันในนั้นออกมาสี่ใบเพื่อที่จะเอาไปซื้อมือถือเครื่องใหม่โทรหาจอนหลังได้ตังค์เชนก็รีบเดินออกไปจากห้องนอนหยิบมือถือเครื่องเก่าของตัวเองขึ้นมาดู สายของเชนในตอนนี้ไม่ได้โทรเข้ามาแล้ว มันยิ่งทำให้เชนรู้สึกร้อนใจมากไปกว่าเดิม เชนเก็บมือถือเครื่องเก่าใส่กระเป๋าสะพายแล้วสะพายกระเป๋ารีบเดินออกไปจากห้องก่อนจะรีบลงลิฟต์ลงไปยังชั้นล่างของคอนโด พอมาถึงรถเชนก็รีบขับรถไปยังร้านขายมือถือร้านที่อยู่ใกล้คอนโดทันทีเชนเลือกซื้อมือถือไม่แพงมากนักหลังจากที่บอกให้ทางร้านเปลี่ยนซิมเครื่องเดิมใส่เครื่องใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยจ่ายตังค์เสร็จเชนก็รีบกดมือถือโทรหาจอในทันที ใจของเชนเต้นแรงไม่ต่างจากตอนที่เห็นเบอร์จอนโทรเข้ามาเลยสักนิด เชนจดจ่อรอฟังปลายสายตอบรับอย่างใจจดใจจ่อแต่พอผ่านไปสามวิเสียงที่ได้ยินกลับมาจากปลายสายนั้น
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment. ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ใจของเชนชาว่าปวดหนึบไปหมดเมื่อรู้ว่าโทรหาจอนไม่ติด ฝ่ายจอนที่ตอนนี้ขับรถออกมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางที่ไปกรุงเทพก็หัวเสียจอดรถอาละวาดอยู่ข้างทาง ไม่เงย แบตมาหมดทำเหี้ยอะไรตอนนี้วะ ร่างเพรียวกำมือถือแน่นพร้อมกับใช้มือข้างที่ไม่เจ็บกระแทกเข้ากับพวงมาลัยรถไปมาอย่างแรงในใจของจอนมันเจ็บร้าวไปหมดความหึงหวงทำเอาจอนเลือดขึ้นหน้าถึงขั้นต้องจอดรถควบคุมอารมณ์ของตัวเอง จอนรู้ใจของตัวเองแล้วว่าตนหึงหวงเชนมากแค่ไหนเพียงแค่ได้ยินเสียงชายอื่นรับสายของเชนจอนก็แทบจะคลั่งตายเอาเสียตรงนั้น จอนไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเท่านี้มาก่อนนี่แค่ได้ยินเสียงคนอื่นรับสายเชนจอนยังเจ็บและเป็นเอามากถึงขนาดนี้แล้วถ้าเชนหนีตนไป ไม่มีเชนอยู่กับตนแล้วจอนจะเป็นยังไง จอนจะอยู่ยังไง แค่คิดจอนก็ตื้อไปหมดมันเจ็บจนจุกแทบจะหายใจไม่ออกเขากลัวจอนกลัวเหลือเกินว่ากลับไปคราวนี้แล้วจะไม่เจอหน้าของเชนอีก กลัวว่าเชนจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้พูดได้บอกในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดอยากจะบอกกับเชนจอนรู้แล้วในตอนนี้ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่มีเชนอยู่ข้างๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มที่ตนเข้าใจผิดเชนมาโดยตลอดมันทำให้จอนโกรธตัวเองจนไม่อาจจะให้อภัยในการกระทำของตนที่ทำเอาไว้กับเชนได้เลย ในตอนนี้จอนไม่ได้หวังที่จะขอให้เชนยกโทษให้ แต่เขาขอแค่อย่างเดียว ขอแค่ได้บอกความในใจ ได้บอกความรู้สึกในตอนนี้ที่มีต่อเชนให้เชนได้ฟัง และถ้าหากเชนไปจากเขาเขาก็พร้อมจะทำทุกวิถีทางที่จะไถ่โทษ และทำให้เชนกลับมาอยู่กับตนอีกให้ได้ จอนรู้แก่ใจตัวเองดีในตอนนี้ว่าตนขาดเชนไม่ได้แล้วเพราะแค่ห่างกันมาได้ยังไม่ถึงวัน จอนก็เป็นบ้าเป็นหลังไปแล้ว ตั้งแต่คบกับใครมาจอนไม่เคยหึงหวงไม่เคยคิดถึงใครมากขนาดนี้มาก่อน จอนคิดถึงเชนมาก คิดถึงใจจะขาด จอนอยากจะเจอหน้าเชน อยากได้ยินเสียงเชน อยากจะกอดเชน อยากจะกอดเอาไว้ไม่ยอมปล่อย อยากจะกอดเอาไว้ไม่ให้เชนไปไหน จอห์นอยากจะให้เชนอยู่กับตนแบบนี้ทุกวันและตลอดไป ร่างเพรียวค้นหาสายชาร์จบนรถแต่ก็ยังหาไม่เจอ และก็เพิ่งจะนึกได้ว่าของใช้รวมถึงสายชาร์จและอุปกรณ์แบตสำรองต่างๆนั้นอยู่ในกระเป๋าเดินทางทั้งหมด ซึ่งจอห์นไม่ได้เอากลับมาด้วย แม่งเอ้ย จอห์นค่อนข้างที่จะหัวเสีย ร่างบางพยายามควบคุมระงับสติอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ใจเย็นลงพอตั้งสติได้ก็ค่อยๆออกรถ จอห์นตั้งหน้าตั้งตาขับรถกลับคอนโดไปหาเชนด้วยความกระวนกระวายใจ ทางด้านเชนในตอนนี้ก็แทบจะไม่ต่างจากจอห์นเลยสักนิด หลังจากกลับถึงห้องที่คอนโด เชนก็เดินวนไปวนมาภายในห้องนั่งเล่น ไม่รู้ว่าเดินวนไปเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว นิ้วเรียวของเชนกดมือถือเครื่องที่ซื้อมาใหม่โทรหาจอห์นอยู่อย่างนั้นทั้งๆที่รู้ว่ามันโทรไม่ติดแล้ว เชนโทรหาจอห์นเป็นชั่วโมงรู้ว่าไม่ติดก็ยังโทรกดอยู่อย่างนั้นจนร่างสูงถอดใจเชนล้มตัวลงนั่งกับโซฟากลางห้องนั่งเล่นอย่างหมดแรงในใจของเชนมันเหนื่อยล้าไปหมดเชนตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถึงต้องเป็นเดือดเป็นร้อนและกระวนกระวายใจเป็นห่วงจอนมากมายขนาดนี้คำตอบที่ได้มาก็มีเพียงคำตอบเดียวที่เชนก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่จะให้ทำยังไงได้เมื่อความรู้สึกบางอย่างในใจของเชนมันเกิดขึ้นมาแล้วทั้งๆที่รู้แก่ใจตัวเองดีว่าจอนเคยทำไม่ดีกับตัวเองมามากแค่ไหนจอนทำร้ายเชนสารพัดทั้งตบทั้งตี ทำกับเชนเหมือนเชนไม่ใช่คน และสถานะของเชนเองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้ต่างอะไรจากอีตัวที่มีหน้าที่คอยรองรับอารมณ์ความต้องการของเชนในทุกๆวันเลยสักนิดแล้วเชนเองก็ไม่เคยคิดด้วยว่าตนเองจะมาตกอยู่ในสถานะที่เป็นฝ่ายรับแบบนี้แต่เชนก็ยังอดทนยอมจอนมาตลอดอาจจะเป็นเพราะ สองสาม อาทิตย์ให้หลังมานี้ที่จอนเปลี่ยนไปจอนเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคน จอนดีกับเชนมากขึ้นคอยดูแลเอาใจใส่ทุกเรื่องไม่มีพูดจาไม่ดีใส่ไม่ได้ลงไม้ลงมือทำเรื่องไม่ดีกับเชนแถมยังตามติดแจเชนตลอด อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เชนเกิดความรู้สึกบางอย่างในใจขึ้นมายิ่งเชนรู้ใจตัวเองว่าตอนนี้กำลังรู้สึกยังไงกับจอนมันยิ่งทำให้เชนอึดอัดเจ็บหน่วงอยู่ในใจ เชนนั่งเหม่อคิดเรื่องของจอนกับตัวเองอยู่ที่โซฟาหลายชั่วโมงคิดอะไรคนเดียวไปเรื่อยเปื่อย ยิ่งคิดเชนก็ยิ่งเจ็บจี๊ดๆที่ใจเมื่อคิดว่าตนทนอยู่กับจอนต่อไปเพราะความรู้สึกในใจที่ไม่อยากจะไปจากจอน อยากจะอยู่กับจอน อยากมีจอนอยู่ข้างๆอยากได้อ้อมแขนและไออุ่นจากตัวของจอนคอยกอดตัวเองเอาไว้ทุกคืนเชนอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่เป็นเบี้ยล่างของจอนก็ตามแต่เชนเองก็คิดว่าตัวเองทนไหว ขอแค่ได้อยู่กับจอนก็พอ แค่เชนคิดเชนก็มีความสุขแล้วถึงในใจมันจะเจ็บก็ตาม และในหัวมันก็มีแวบหนึ่งที่ฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าหากวันหนึ่งจอนเบื่อตนจอนเจอคนที่จอนชอบเจอคนที่จอนรักแล้วไล่เชนหนี ทิ้งเชนไป เชนอยู่ยังไงเชนจะทำยังไงถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆเชนคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีจอน คิดได้เช่นนั้นร่างสูงก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่ห้องนอนเอื้อมหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่บนหลังตู้เสื้อผ้าออกมาเปิดแล้วรีบเก็บเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของตัวเองยัดใส่กระเป๋าเชนไม่เคยรู้สึกอ่อนแอขนาดนี้มาก่อน ร่างสูงไม่สามารถควบคุมน้ำตาของตัวเองที่กลั้นเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมาได้เชนนั่งพับเสื้อผ้าอยู่ที่พื้นห้อง หลังมือก็ปาดน้ำตาของตัวเองไปด้วยหยดน้ำสีใสหยดแหมะลงกับผ้าที่กำลังพับอยู่จนเนื้อผ้าเปียกชื้นเป็นดวงๆเชนนั่งพับเสื้อผ้าทั้งน้ำตา ร่างสูงคิดดีแล้วว่าถ้าต้องเจ็บ ก็ขอเจ็บมาตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่ยังไม่ถลำตัวปล่อยตัวปล่อยใจไปกับจอนไปมากกว่านี้ ถึงมันจะทรมานและเจ็บมากแค่ไหนก็ยังดีกว่าที่ต้องมาทนรอวันที่จอนทิ้งไป ทนอยู่รอวันที่จอนเบื่อ ทนอยู่รอวันที่จอนไล่ เรื่องคลิปที่จอนถ่ายแบล็กเมลเชนและเป็นข้อผูกมัดที่ทำให้เชนต้องอยู่กับจอนให้ครบหนึ่งเดือนซึ่งมันจะครบหนึ่งเดือนวันเมื่อรืนนี้และเป็นวันที่จอนกลับมาจากค่ายพอดี แต่ในตอนนี้เรื่องพวกนั้นมันไม่ได้อยู่ในหัวเชนเลยสักนิด ในหัวของเชนตอนนี้มันเต็มไปด้วยความเป็นห่วงจอนเชนห่วงว่าป่านนี้จอนจะเป็นยังไงบ้างจอนจะกินยาหรือยัง มือของจอนตอนนี้เป็นยังไง จอนจะเจ็บหรือเปล่า เชนเองก็แทบจะไม่รู้ตัวว่าในตอนนี้ตนเองนั้นเป็นห่วงจอนมากแค่ไหน มารู้ตัวอีกทีก็มาเดินหยุดอยู่ที่ข้างเตียงนอนฝั่งที่จอนนอนประจำทุกคืน ภาพของจอนกับตนที่เคยอยู่ด้วยกันภายในห้องมันฉายซ้ำขึ้นมาในหัวของเชน ชุดนอนของจอนเมื่อคืนก็ยังถอดวางอยู่บนเตียงนอนตรงหน้าของเชน ภาพกิจกรรมร่วมรักเมื่อคืนมันยังติดตรึงอยู่ในหัว อ้อมกอดและคำพูดของจอนที่กระซิบบอกกับเชนเมื่อคืน มันก็ก้องกังวานดังอยู่ในหู อยู่กับกูได้ไหม อย่าทิ้งกูไปไหนนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงนายก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B ทู S ทุกสาขาทั่วประเทศและศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ